ว่าพี่อยาก
สวัสดีสวีดัสพี่น้องปองปายครับ โอ้ย รถไหล เอ็ดสายสวบ Channel ครับผม
ว่าน้องพลอยกำลังจะตี
วันนี้ก็มายังอยู่ในบรรยากาศชนบทเฮาครับ
พี่เต้
เป็นวันอาทิตย์ วันนี้อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ไม่ควร
พาหลานน้อยมาตัดผม ครับผม ช่างก็ไม่ใช่ใคร เจ๊เอ๋ นี่น้องพลอยที่มาตัดผม ผู้มาให้กำลังใจกับน้องต้นกล้าพาเพลิน ต้นตัดหรือบ่ลูก ตัดผมหรือบ่
ตัดอีกอยู่ครับ
เดี๋ยวให้แม่เอตัดให้เด้อ
บ่ต้องตัดดอก เอาสั้นสูงมาก
นั่งเฉยๆ นั่งนิ่งๆ ไม่ต้องดื้อ
ไม่เอาหวีผมมา
เพราะว่าถือไม้เรียวไว้เรียบร้อยแล้ว อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ 40 กว่าองศา 42 องศาพุ้นล่ะ
God.
ยังไงพุ่น บรรยากาศดีดี มีคอกงัวนำ พุ่นเพิ่นย่างพุ่นล่ะ
วัวน้อย
เพิ่นเลี้ยงงัว งัวก็เอาผูกในคอก งัวน้อย งัวน้อย เอาหญ้าเอาเฟืองมาให้เพิ่น
ไก่มาแล้วเหรอ
ต้นมาให้ลุงสัมภาษณ์ในอยลูก มายืนตรงนี้เร็ว มานี่เลย ฮะ ฮ้อนบ่ลูก
ฮะ
ฮ้อนบ่ครับ โอ้ อย่าพากันไปตากแดดลูก เพราะว่ามัน
น้องพลอย
อากาศมันฮ้อน
ไปเล่นสงกรานต์กันไหม ที่มีปืนฉีดน้ำอยู่ในบ้าน ไปเล่นไหม ไป
ตอนนี้อยู่บ้านยาย บ้านยาย บ้านฝั่งตรงข้ามครับ พา
พี่สามารถดึงออกได้
ไอ้น้องพลอยมาตัดผม ผมเพิ่นยาว สิขึ้นอนุบาล 2 แล้ว ผมยาวยาว
พี่อยากใส่ชุด
ครับ
แต่พี่ไม่อยากใส่ชุดนี้อะ มันไม่เหมาะกับพี่ อ๋อ
รอช่างตัดผมอยู่
ตรงนี้มันคัน ไม่รู้ป้าพี่ใส่ชุดอะไรให้พี่ก็ไม่รู้
เดี๋ยวน้องขอใส่ชุดกระโปรงสีเหลืองนะ
โอเค
แล้วน้องก็ใส่
ตั้งกี้บ่มาเล่นน้ำบ่มื้อนี้ตั้งกี้
บ่ ตั้งกี้รอเล่นน้ำ
โอ้ บ่ลูก มีสระว่ายน้ำบ่ตั้งกี้อะ
แม่น มีสระว่ายน้ำ
มันเล่นได้จักคนเหรอสระว่ายน้ำนะ
แม่น มีใหญ่อยู่เด้
โอ้ บ่ เออ
พลอย
ไอ้พ่อไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำมาแล้วแม่นบ่ลูก
แม่น แต่ผมยังบ่ได้เล่นเลย
บ่ โตนลงเลยบ่น้ำนะ สระน้ำนะ
โดดเลยครับบ่รอเลยครับกระโดดเลยครับ
โอ้ บ่ โอ้
ไผเล่นกระโดด
เลิกบ่ล่ะ สระเลิกบ่
ฟังนะก่อน น้องขอใส่ น้องใส่กางเกงขาสั้น
เว้าลาว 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 เด็กน้อยไทยบ่อยู่นำ บ่คุยนำ เว้าลาว
ห่วยพี่น้องเอ้ย
เว้าลาว
พลอยเอามือมานี่หน่อยพลอย
ไม่
มือมานี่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 
ไม่ ไม่
คุณผู้ใดมา ผู้ใดมาคน
มาดิ ไม่
เอาเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปดีกว่า
อากาศฮ้อนฮ้อน โอ
พ่อจ๋าไม่ต้องขู่หนู
้ยฮ้อนนะ โอ้ย บ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม สร้างกำลังมาต่อเติมบ้านอยู่ครับพี่น้องเอ้ย
น้องพลอยน้องพลอยสูดดม
อากาศฮ้อน อากาศฮ้อน
เอาตอนไหนป้าจะมาตัดผมไหมเนี่ย
ใครขี้เหม็น
สงกรานต์ก็คือสิม่วนอยู่ดอกปีนี้พี่น้องเอ้ยน้ำท่า
ไม่นะ
ใครขี้เหม็น
ไหลอยู่ดอก
เจ็บหลังอ่ะ
ใครขี้เหม็น
น้องพ่อเอฟ
ลุงเอสกับน้องพลอยกับพี่กับแม่ขวัญกับ แม่พี่ด้วย กับป้าพี่กับลุงพี่
หืมไม่ยังเกาะ
กับแม่น้องกับลุงอิฟ กับน้องเฟย์ กับ
พ่อพี่
ผมมันอันนั้นซื่อๆดอก
มันเจ้ามันกระลง
ขอตัดหน้าวาหน่อยนะ
จะจัดให้ลูกเดี๋ยวดูข้างหลังก่อนสวยไหมื
อ ม
หันมาดิ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวส่งหนามา
อืม
มาเข้ากันจะพาเอออย่าก้มบ้างเสียหาย
Wow.
มันสวย
อืม
อยู่เฉย
มาเบิ่งเอาพี่น้องมาที่นี่
เปลี่ยนหน้าแล้ว
สร้าง
<laughs>
สร้างจัง
แห้งดื้อกว่าเก่ามาที่นี่
อืม
ตัดผมไม่ผมสั้นนี่
ก้มลงมา
อย่าติงเด้อก้มไปหูขาดเด้อ
อืม
นอนแล้วสิขาด
อืม
ผมเต็มขาหนูเลยอ่ะ
โอ้ผู้ใดปั่นจักรยานบางอย่างนึกว่าต้น
มาเนี่ยมานี่มา
<laughs> ต้นอยู่ใน
โอ้
คู่บอก
มาแล้วมาแล้วต้นกล้าพาเพลิน
พี่บู
โอ้โอ้รถไหลรถไหล
นี่คือหน้าบูดอุญอยู่
เครียดหน่อยเลย
เนี่ย เครียดบ่บักละ
หายคน
โอ้ ยอมรับว่าเครียดอีก
เครียดอีหยัง
หาย หายคนหน่อยเนาะ
เครียดเรื่องหยังลูก
เรียนมานั่งนี่
เครียดป้า
ไปนั่งแล้วเร็ว
ป้าหายประกาศเลยป้าไม่ได้หายเลย
จะเครียดง่ายหลายแม่
แน่นะพลอยเก็บกุ้ม
โอ
อย่าก้มลูกเฮ็ดงามๆ
้
แค่นี้ป้าจะบอกบ้า ป้าไม่ได้ให้บักหลาเลยล่ะป้าว่าซื่อๆมึงเอาไม่เกิน
อืม
เที่ยงเลยอ่ะ
เนี่ยเราจะไปไหน เอาความเต่านิดเดียวนะ
ขอตัดหน้ามาหน่อย
โอ้ตายตายตาย
เอาแค่เพื่อน
อากาศร้อนต้องตัดผมสั้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไม่ตัดหน้ามา
เออจะตัดให้อยู่เฉยๆนะ
อืม
อยู่เฉยๆนะห้ามดิ้นนะ
มันจะถึงเนื้อตาเลย
บะแมนมันสีเบี้ยว
อ่า ห้ามตีงคิง
ตัดให้หมดเลย
สภาพแล้วมัน
<laughs> ตัดให้หมดเลย อย่าปาก
ถือหนามันจะถือจะดิ้นโบ้
ตัดผม
เบิ่ง
ตาไปใส่เลยตาสอดไปใส่ลูก
หาป่าบ่
มันไปหาป่าบ่
ไปสวน
เบิ่งอย่าเพิ่งจะดีนะลูกจะดีนะ
อ๋อ
หากิน แรกบ่ได้ล้างมือก็ได้เราก็ได้
อากาศมันร้อนน้ำก็บ่ค่อยมี
หามา หามากับเมียกับบ่เฮ็ดกับทางไว้หั่น
เอาไว้
ต้นกล้าหัวเราะ
มันก็
เพิ่นพอใจบ่
มันบ่ตายเนาะตัวข่อยสิบ่เฮ็ด
โอ้ยมือบังกล้อง <laughs> พี่น้อง
มาเข้ามา
แต่มันอันตายข่อยก็สิเฮ็ด
โอเค สวยแล้ว
มันบ่ตายข่อยเลยบ่เฮ็ด
ผู้ใดสนใจสิตัดผม
เบิ่งจะไฟพึ่ง
เสริมสวยมาเด้อสร้าง
สร้างจำเป็น
จำเป็นเจ๊เอ๋
ไม่ต้องหลับตาหรอกน้องพลอย
หลับโลกมันจะเข้าตาหนู
เจ๊เอ๋บาร์เบอร์เอ้ยเป็นยังไงเจ๊เอ๋ชาลอนบ่
ป้าตัดให้หนูบ้าง ป้าตัดให้หนูบ้าง
สยองบ่
เสริมสวยเกตสยอง
มานี่
<laughs>
มา
ตา
โอ้ สิบ่ดื้อกว่าเก่าบ่ที่นี่
ว้ายมันจะไปเห็นกันมึง รับตา
ใส่ขนตาเลย
บอกมันตารับตา
นี่ก็เป็นยังไงบ๊อบเทบ่
บ๊อบเอาไปเททิ้งเลยครับ
<laughs> บ๊อบเอาไปเททิ้ง
ป้าตัดให้หนูด้วยสิ
<laughs> ฮะ
ว่ากันนะ
เดีย
มันมีขนอะไรจะบอกข้างหลังอะไรมั้ง
ป้าตัดให้หนู
ก้มลง
บ่มีดอก โอ้พี่ต้นก็สิตัดใหม่บ่เอาตัด
เมื่อวันที่อันนี้ขนออกหายเบื้องนี่
เอา
บ๊อบเทบ๊อบเท
มันหลายเอาอันนี้อย่างที่ใช้ทุกคนนี่
ขนสิไข่
ผมเบอร์ผม
ผมเราบ่ได้โกนผมนี่คือ
บ่ปวดจะเทีย มันป่าออกหายหมดลูกมึง ใจเย็นๆนะติดไหม
อาบน้ำกับพ่อสำนันล่ะถูสบู่ จิ๊กจิ๊กกันละโพน้ำแล้วก็เศร้า <laughs> แผลให้แน่เถอะ อันผู้เป็นแม่เนี่ยก็บ่ได้สนใจได้ว่าผมสั้นผมยาวลูกบ่เคยถาม
อย่าก้มนะลูกเด้อ
ปล่อยถิ่มเลย
เพื่อกัน
ลูกใครลูกมัน
เขาเอามาโพดให้ละ <laughs> เขาเอามาโพดให้แล้ว
ลูกใครลูกมันก็ว่า
บางคนก็
ลูกเราเห็นน้องตัดเนาะก็อยากตัดแล้วบัดทีนี้ลูกเราก็เลย
อย่ารีบ
<laughs> มันยังกี่เกเดียม
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
นักกระเดียม
หนูไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอกคนเก่งเนาะอย่ารีบเด้อ
คนอันนั้นหลายมันบ่ได้ตัดจักเทื่อ
มันขนมันหลายมันยาว
ผู้ใดสนใจเบิ่งคลิปนี้ออกไปก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
ราคาเป็นกันเอง พูดถูกคอตัดฟรี
ตัดเสร็จแล้วอยู่ในบ้านอย่างเดียว
<laughs> มันมีราคาเป็นกันเองก็บ่เป็นกันเองเด้ <laughs> เป็นจั่งใดราคาบ่เป็นกันเอง
ตัดแล้วก็เฝ้าเฮือนมันบ่
เป็นจั่งใด เออ
เออ ไม่ต้องไปไหนเลย
ตัดแล้วต้องคือเฝ้าบ้านอย่างเดียวออกไปไหนไม่ได้
ต้องเฝ้าบ้าน
ส่งเฝ้าบ้าน
ต้องออกบ้านก็มี
เออ
ตัดไปเลยครับ สวย เบิ่งหันมา
โอ้ย จะว่าเป็นจังซี่
เปลี่ยนแล้วนะมันนะ
เป็น
เห็นเจ้าของอยู่บ่
อย่าก้ม อย่าก้ม อยู่เฉย
เป็นปอกงอกอยู่บ่ติ
เห็นบ่
แค่นี้ก็จะกระดิ้นเลยเหรอ
หนูเหรอดิ้น หนูนะ
ต้นกล้ามาให้กำลังใจ
ใครดิ้น
ต้น
มันดีแน่
ผมมันงอเนาะ
ว่ามันอันนั้น มันเปียบางหัน
เออ
ไปซาแล้ว ไปซาลงมันก็เรียบแล้ว ไปซาแล้วจังว่าอีกรอบมึงฮะมัน
เออ
ออกว่าเบิด มันบ่เท่ากันกับตัดออกมา
เออ
มันบ่ได้ใส่น้ำนะแม่
เออ
ต้องผู้โผน้ำ ได้ จังบ่เพิ่งออก อ่ะ เสร็จแล้วลูกไป
เอาหันหน้ามาดู หันหน้ามา หันหน้ามาดูดิ หันหน้ามาดูดิ
มันตรงกันอยู่
โอ้ย บางเนี่ย จักกะแล่นสายสวบ
นี่ดิ นี่
เล็บนี่ อึ๊บ
ไหนดูสิ สวย ไหนไป เล็บหูแล้ว ไปอาบน้ำมันคัน
โอ้ ไปแล่นไปอาบน้ำเร็วๆ แล่นไปอาบน้ำเร็ว
ไปอาบน้ำไป
โอ้
อยากดูพี่ต้นตัดผม
อยากดูพี่ต้นตัดผม
โอ้ พี่ต้นไม่ตัด
จะไม่ตัดดอกลูก
ไม่รู้
เลย โอ้ ไปอาบน้ำ ไปใส่รองเท้าไหน รองเท้าหนูอยู่ไหน
ไป ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำมาพอดีพี่ต้น
ครับ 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 พี่น้องเอ้ย ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อน
อย่าเฮ็ด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย เอ็ด สายสวบ Channel เด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ อากาศครับผม
แล้วเสียวออกเพิ่งๆ ออกเบิดนั่น
เบิ่งอยู่ไหน เห็นว่านั่งจะจักกันอยู่ดี
แป้ง